สรุปสถานการณ์ข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ในช่วงเวลาตีห้าสิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบหก กัมพูชายังคงยิงอาวุธหนักเข้ามายังดินแดนไทย เวลา เก้านาฬิกา การประชุม จี บี ซี เข้าสู่วันที่ สาม โดยคาดว่าจะมีการลงนามหยุดยิงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม เวลา สิบสองนาฬิกา ไทยส่งยานเกาะ บี ที อาร์ สาม อี หนึ่ง ปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ตาพยา ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พื้นที่ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่สองยังมีพื้นที่บางส่วนที่ยังมีการโจมตีมาอย่างต่อเนื่อง เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบสี่นาที บริเวณห้วยตามาเรีย ปราสาทตาควาย และชายแดนจังหวัดสระแก้ว มีการปะทะกันอย่างหนักหน่วง โดยทหารกัมพูชาระดมยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ฝ่ายไทยตอบโต้การโจมตีด้วยปืนใหญ่ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ประกาศแจ้งเตือนจังหวัดสุรินทร์ อาจมีการระดมยิงด้วยอาวุธหนักของฝ่ายตรงข้าม ก่อนลงนามหยุดยิงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ก่อนเวลา สิบสองนาฬิกา ยังคงมีการปะทะกันอย่างหนักตลอดแนวชายแดน ซึ่งเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาที เครื่องบิน เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทย ได้ทำการทิ้งระเบิดในพื้นที่เขตทหาร พงโรกองวา จังหวัดบันเตียนเมียนเจยของกัมพูชา เวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาที เครื่องบินขับไล่กริพเพนและ เอฟ สิบหก ของไทย โจมตีเป้าหมายคลังอาวุธ และฐานปฏิบัติการกองทัพกัมพูชา บนเนินเขาพนมดงรัก ณ อำเภออลองเวง จังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชา เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทหารไทยยิงปืนใหญ่ใส่คาสิโน ในอำเภออลองเวง จังหวัดอุดรมีชัย เนื่องจากอาคารดังกล่าว เป็นฐานปฏิบัติการทางทหารของกัมพูชา เวลา เก้านาฬิกา รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของไทย และรองนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ได้ลงนามข้อตกลงหยุดยิง มีผลบังคับใช้ในเวลา สิบสองนาฬิกา และต่อมา สิบสองนาฬิกา การหยุดยิงมีผลบังคับใช้ แนวรบเสียงปืนได้เงียบลง